ตอนนี้นะคะแล้วก็มารวมตัวกันที่รถแล้ว แล้วเราก็กำลังจะไปที่
อ่าไปไหนวะเดี๋ยวเด็กถึงไม่ออก
เมืองโบราณเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่
เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ
บาง
บาง บางม้า
บางปู บางป่า เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันอีกทีตอนที่ถึงสถานที่แล้วนะคะ
อุ้ยรถค่ะ
พร้อมกันเลยทีเดียวทั้งกลุ่ม
ตอนนี้เรามาดูช้างแล้วนะคะ คนเยอะมาก ซึ่งขี้ช้าง very เหม็นมากค่ะ อุ้ยทำไมน้องคนนั้นโดดเดี่ยวอ่ะ เหมือนเฟเลยเฟ โดดเดี่ยวไหม very เฟ โดดเดี่ยวไหม very เหม็นโดดเดี่ยวไหม very เหม็นมากเนาะขี้ช้างอ่ะ very เหม็นมาก เออ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ ร้อนมาก เรากำลังจะไป Hi teacher hello very hot ไหม teacher hot ไหม
Very hot นะ teacher
อ๋อ ระวังรถค่ะ วันนี้กินข้าวกับอะไรคะน้องเต้นตัวนี้หน่อย
อันนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นอาหารกลางวันของทางที่โรงเรียนจัดให้นะคะจะเป็นไก่กระเทียมอีกแล้วกับพิเศษก็คือเป็นไข่ดาวกับพริกน้ำปลานะคะที่ไม่ให้เพิ่ม
อร่อยไหม น้องพีน้องพร้อมอร่อยไหม
โอ้โหแห้งเชียว
ทำอะไร ข้าวอร่อยไหมคะ
ตอนนี้กินข้าวกันเสร็จแล้ว ต่อจะไปตลาดน้ำต่อนะครับ
ตอนนี้เราขึ้นรถแล้ว เราจะไปไหน
ไปตลาดน้ำกันนะคะทุกคนเราจะไปหาของกินแล้วก็หนังหนังหนัง
ไปตลาด ไปซื้อของเล่น Let's go เยอะ มากมวย
Okay, let's go.
อุ้ย โอ้ย ได้ได้ไปดู สนุกไหมคะ แค่แวะ เราเจอขนมสมัยแม่ๆค่ะ ไหนเจไหนรีวิวสักอัน ไหนรีวิวสักอันก็เคยกินหมดเอ้ยเราก็เคยกินหมดเนี่ย
อันนี้อร่อยทุกคนคะเราชอบกินอันนี้มาก
อันไหนคะ
เราก็รักอันนี้กับอันนี้
โอ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยมากก็ไม่มิ้นอ่ะ
เปปเปอร์มินต์ค่ะ
ก็เปปเปอร์มินต์ไง
อ๋ออร่อยนะคะเชอ
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้อะไรนะ
อันนี้เอาไปทุบแล้วเอาแบบใช้หลอดดูด
นี่ คือจมูกค่ะไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันนี้เอาซื้อไปฝากน้องบ้าน
คือสมุนเลย อันนี้อร่อย ใช่
ตอนนี้เรากำลังหามุมถ่ายรูปกันอยู่นะคะ เฮ้ยโอ้ยผู้ชายสองคนนั้นหายไปไหนไม่รู้ ตอน ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ จบทริปนี้แล้วเหนื่อยมาก บ๊ายบาย